กราบสวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนนะครับเช้านี้มาพอกับโควิดสะอาดกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประจำเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมันเท่ามีหลายปัจจัยไม่ให้ได้เกิดสภาพอากาศนะครับเพราะว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ่มีมองใดมีฝนตกนะครับสำหรับวันนี้ตัวการที่ให้เกิดลักษณะอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเนื่องจากบริเวณความกดอากาศกดอากาศสูงจากประเทศจีนนะครับแผ่ปกคลุมลงมาและมีกำลังอ่อนนะครับประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างซึ่งจะให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีโอกาสเกิดฝนหน่อยในมื้อนี้นะครับแล้วก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศกัมพูชาตอนนี้นะครับซึ่งจะเฮ็ดให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีโอกาสเกิดฝนประมาณร้อยละยี่สิบ ของพื้นที่ในมื้อนี้นะครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมตอนนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งนะครับมีเมฆบางส่วน ตรงทางตอนล่างของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สำหรับวันนี้โอกาสเกิดฝนตกครับส่วนหลายก็อยู่ทางตอนล่างของจังหวัดอุบลราชธานีและเกาะศรีสะเกษนะครับในเมื่ออื่นนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจะมีฝนหลายขึ้นนะครับโดยเฉพาะบริเวณจังหวัด นครราชสีมากับบุรีรัมย์นะครับพ่อแม่พี่น้องในจังหวัดนครราชสีมาก็ขอให้เตรียมตัวไว้ในมื้ออื่นนะครับ สำหรับเส้นทางเดินของหย่อมความกดอากาศต่ำครับตอนนี้อยู่ที่ประเทศกัมพูชาครับในเมื่ออื่นจะมาฮอดจังหวัดนครราชสีมานะครับ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาครับจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะครับฝนตกส่วนหลายก็จะอยู่ทางตอนล่างของภาคนะครับลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ ช่วงนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮามีหลายปัจจัยให้เกิดสภาพอากาศนะครับในเมื่ออื่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาจะมีฝนตกหลายขึ้นนะครับโดยเฉพาะโดยเฉพาะจังหวัดนครราชสีมา กับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับจังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเตรียมตัวไว้นะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไว้แน่นะครับเพราะว่าจะได้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดได้ทุกมื้อนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพ้อกันใหม่โอกาสหน้าอยู่ดีมีสบายดีทุกคนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน